ไทย
บริขารแปดก็ถือว่าจบ
มาทำบุญใส่บาตรพี่น้องเอ้ย
จังว่า
นี่สิได้
แต่หาแต่ป่าแต่ดงเนาะ มาสร้างเป็นบุญเป็นกุศล บัดคราวไทเฮานี้ บัดความเจริญมันถึง
บ่ได้ไปถ่ายเอากองบุญเลย
อริยเมตไตรโย คือเฮาว่าล่ะ เพราะว่า
สิหมู่หาเพียง
โคตโม
สิหมู่หาเพียงสิถ่ายเนาะ สบายดีทุกคน ลอง ลอง
กะสิ้นสุดในพระโคดมเนาะ ก็ได้เนาะ
สิหมู่ไปยังเฮ้ย ถ่าย
โคดมเพิ่นว่าสิ้นสุดอยู่จุดนี้
บ่ถ่ายเบิดได้ป้า ถ่ายเบิดเลย เขาถ่ายวิดีโอ
เนาะ ก็ได้เนาะ เมื่อ
บ่ได้เอางามนะ เอาถ่ายมันหลายคน
ได้จักแล้วเล็กน้อยก็เว้าให้ฟังแหน่จักหน่อย
จะคุ้มบ้านเฮา
ว่าเห็นได้ในคำสอนของเพิ่น เพิ่นบัญญัติในคัมภีร์ใบลาน
มาคือกัน
เนาะ ก็ได้เนาะ ที่แปลออกมาเป็นภาษาลาว เดี๋ยวนี้บ่ได้อ่านเป็นตัว
ไปถ่ายเอาอันกองบุญเนี่ยไป
เป็นตัวลาว แต่มันมีเนื้อหา
ไปถ่ายกองบุญด้วยล่ะเด้อ
เข้าใจเอาเนื้อหาเนาะ ก็ได้เนาะ เพิ่นว่ามันสิสิ้นสุดตามพุทธองค์เพิ่นตรัสก่อนเพิ่นสิปรินิพพาน
แล้วก็จับถ่ายไปสิเด้อล่ะเด้อ
พ.ศ.
ถ่ายกองบุญเด้อ
พุทธศักราช
มาทำบุญเด้อค่ะ จับไปเลย ไปเลย
โคดมเนาะ ก็ได้
โอเค ไป
พระศรีอริยเมตไตรจะมาต่อแทนนามบุญอีกต่อไปเนาะ ก็ได้เนาะ ฮะ เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะ ก็เลยเนาะ เว้ามากก็เกือบ 30 นาทีแหละ ผู้อยากโอ้อยากลมกันก็สิรบกวนในสายหูสายตาแหน่จักหน่อยฮะ ขอลาความเว้าความลมส่ำนี้เนาะ ก็เลยเนาะ
ไหว้ค่ะ เด้อ เด้อ ไหว้ค่ะเด้อ นี่ เอา เอาเด้อ นี่ ไหว้ค่ะเด้อ ไหว้เด้อ นี่
โอ้
ไหว้ค่ะเด้อ นี่ เอา นี่ เอา นี่
โอ้ย ถ่ายรูปเป็นอยู่บ่ ถ่ายรูปเนาะ มันก็เป็นจุดเจืออะไร
นี่ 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 คือเอามา ไหว้ค่ะเด้อ นี่ นี่ค่ะ นี่เด้อ นี่ ไหว้ค่ะ นี่นะ
ใส่ก็บ่เห็นรูปมันไหล
ยังสอง
ยังว่ะ ยังสองว่ะ ให้เราเบิ่ง เราเห็น เราก็เบิ่งรูปเรา
ไม่เอา ไม่เอา
ให้เราเบิ่ง
งานเดียว
เบิ่งรูปนางงามบ่
ยังแล้ว อุ๊ย
ยังแล้ว แม่จะเบิ่งไว้แท้ยังมาแล้ว
สบายดี สบายดี
อันนี้ไปถ่ายเอาแม่พอเฒ่าเฮียง
โอ้ย
ยังแล้ว
คนบ้า
ໄປถ่ายเอาแน่ พ่อเฒ่าเฮียงบอก
ແມ່ສະບາຍดีแล้ว เปี้ยสบายดีก่อนแล้ว
โอ้ย เปี้ยมันยังจักว่า
ถ่ายยูทูบ